และนี่คือเหตุผล สิบ ข้อที่คุณควรซื้อลำโพงบลูทูธพกพา Proel FREEONEX หนึ่ง แยกขับเสียงระหว่างย่าน High และย่าน Low ด้วยแอมป์ Class D เชื่อมต่อ device ได้หลายแบบ จะเสียบสาย AUX หรือจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็แค่กดปล่อยสัญญาณที่ลำโพงค้างไว้ เฮ้ย ค้างนานไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วกดเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลย สาม จะเสียบสาย เอ ซี ก็ได้ แต่ลำโพงตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัว มีแถบแสดงเปอร์เซ็นต์แบต แถมใช้งานได้นาน สิบ ชั่วโมง ใช้ได้ทั้งวันไม่มีหมด สี่ ดี เอส พี สามารถปรับได้ สาม เอฟเฟกต์ ทั้งเสียง Reverb High Low ห้า วัสดุโพลีโพรพิลีน น้ำหนักเบา ทนทาน ยกได้สบาย หก จับคู่ลำโพง สอง ตัวผ่านช่อง Line Out เสียงออก สอง ตัวพร้อมกันแบบโมโน หรือจะเปลี่ยนเป็นลำโพงมอนิเตอร์สำหรับศิลปินได้สบาย แถมเสียบได้ทั้งกีตาร์และไมโครโฟนพร้อมกันไปอีก มีช่องกลมกลางลำโพงสำหรับเสียบขาตั้ง กำลังขับทรงพลังพีคสุดที่ สี่ร้อย วัตต์ ดังกระหึ่ม ไปฟังเสียงชัดๆกัน อันนี้แถมลำโพงมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ได้ ใครจะพกเป็น power bank ก็ไม่ว่านะ ราคาเบาๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น